คุณรู้จักคำคำนี้จริงหรือเปล่าก่อน อย่าเอาแค่คำขึ้นมาแล้วก็มาอวดอ้างว่าฉันเป็นประชาธิปไตยโดยที่คุณไม่รู้จักมันจริงๆ
พวกเรา Top News ตั้งใจคัดสรรสินค้าคุณภาพดีมาเพื่อแฟนๆชาว Top News โดยเฉพาะนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าจะได้สินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ซื้อสินค้ากับเราได้ทั้งของที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ช่วยสนับสนุน Top News ให้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปด้วยครับ
ยกตัวอย่างคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับแนวทางของด้อมส้มที่เขาออกมาแสดงความเห็นเนี่ย แล้วปรากฏว่าเจออะไรส่วนใหญ่ก็เจอการไปปั่นการไปชี้เป้าเพื่อเอาทัวร์ไปลง
ครับ อืม
อย่างเช่นน็อตวรฤทธิ์
ครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากรายการแฉนะครับที่ตอนนั้นเอาคุณไอติมพริษฐ์แล้วก็คุณเพชรกรุณพลสสของก้าวไกลเนี่ยไปคุยกันในรายการแล้วในรายการเนี่ยเหมือนคุณน็อตวรฤทธิ์เนี่ยก็มีการดีเบตข้อมูลอีกมุมหนึ่งกลับไปปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยถูกด้อมส้มทัวร์ลง ล่าสุดเนี่ยทีมข่าว Top News นะครับเดินทางไปหาคุณน็อตนะครับก็ไปสัมภาษณ์แล้วครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับกรณีที่เกิดขึ้นคุณน็อตบอกว่าไม่รู้สึกใดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเคยเจอแบบนี้กับตัวเองแล้ว คนเนี่ยไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตยอย่างแท้แท้จริงอย่าอวดอ้างหรือสร้างเป็นวาทกรรมให้เป็นเพียงคำพูดที่สวยหรูเท่านั้น หน้าที่ของคนไทยทุกคนรวมถึงตนเนี่ยมันจบลงแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาที่มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วต่อจากนี้มันเป็นหน้าที่ของผู้แทนที่เราทุกคนเนี่ยต่างไปเลือกทั้งนั้นให้เขาได้ทำหน้าที่แทนพวกเราปล่อยให้เขาทำตามขั้นตอนครับ
เอ๊ะทำไมมัน ทำไมคำคำที่คุณอ้างว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยแต่สิ่งที่คุณทำมันไม่เป็นประชาธิปไตยเลยประชาธิปไตยมันคือการยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับความเห็นต่างและอยู่ด้วยกันให้ได้แต่เมื่อเราเห็นต่างจากคุณเราเห็นไม่เหมือนคุณเพราะว่าข้อมูลข่าวสารที่เรารับมามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่เราคิดแต่เมื่อไหร่ที่เราพูดในสิ่งที่เราคิดไปแล้วคุณกลับมาว่ามาด่าทอหรือมาใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่า คำที่คุณอ้างว่าประชาธิปไตยจริงๆนะคุณรู้จักมันจริงหรือเปล่าดีกว่าถ้าคุณบอกว่าคุณต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยนะคุณลองไปศึกษาคำว่าประชาธิปไตยก่อนดีกว่าว่าคำว่าประชาธิปไตยเขามีการระบบในการดูแลปกครองคนกันอย่างไรเขามีวิธีในการที่จะพูดจาพูดคุยกันอย่างไรแลกเปลี่ยนกันอย่างไรคุณรู้จักคำคำนี้จริงหรือเปล่าก่อน อย่าเอาแค่คำขึ้นมาแล้วก็มาอวดอ้างว่าฉันเป็นประชาธิปไตยโดยที่คุณไม่รู้จักมันจริงๆ
นี่ครับคุณน็อตวรฤทธิ์นะครับยังกล่าวถึงสิ่งที่เป็นขวากหนามของพรรคก้าวไกลที่ทำให้เขาเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นั่นก็คือการมีนโยบายแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามีคนไทยจำนวนมากรวมถึงกลุ่มคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเองอ่ะก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะแก้ไขมาตรานี้ครับ
แล้ว มีธงไตรรงค์ถูกไหมธงไตรรงค์มีสามสีถูกป่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือสามอย่างที่เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยนี่คือสามอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยจริงๆเรามีแค่นี้ถ้าคุณไปลดทอนกฎหมายซึ่งทำให้ประมุขของเราสามารถที่จะใครจะมาให้ร้ายใครจะมาด่าทอใครจะมาต่อว่าเทียบเท่ากับคนทั่วไปอย่างเงี้ย แล้ว ประมุขจะมีคุณค่าความหมายอะไรอ่ะแล้วความมั่นคงของชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในการแก้ไขแต่ถ้าเกิดจะมีการซึ่งตอนนี้เขามีแล้วนี่มีคณะกรรมการกลั่นกรองและว่าคนคนนี้เขาหมิ่นประมาทจริงหรือเปล่าเขาให้ร้ายพระมหากษัตริย์จริงหรือเปล่าเขามีคณะกรรมการกลั่นกรองก่อนที่จะส่งเรื่องไปเพื่อฟ้องร้องมีแต่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมาที่คุณแอบอ้างว่าสองร้อยกว่าคนคนใดสองร้อยกว่าคนเยาวชนทั้งนั้นเขาทำผิดจริง มีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าทำผิดจริงมันไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองแต่มันเกิดจากการกระทำของคุณจริงๆ
อืมทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจากการกระทำของคุณนั่นแหละนี่เป็นขวากหนามเดียวเลย
ครับ เออแล้วแบบที่คุณทำเนี่ยเป็นประชาธิปไตยจริงเหรอ
อืม
คุณควรจะกลับไปพิจารณาด้วยนะ
อืม
พูดอย่างสุภาพนะ
อืม
นะนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่จุดยืนชัดเจนนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยคุณติ่งมัลลิกาเนี่ย ร้อนแรงต่อเนื่องนะ
ครับ
อ่านี่อยากให้ด้อมส้มดูคลิปนี้ลีลาของคุณมัลลิกาสั้นๆนะ
ครับ
ไอความเจริญเนี่ยนะไม่มีพวกมึงก็เจริญมาได้และไม่มีพวกมึงก็เจริญไปแล้วมึงยังไม่ทันเข้าเลยตอนนี้ รถไฟฟ้าแปดเส้นเก้าเส้นแล้วมึงยังไม่ทันมาเลยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยทะลุไปเมืองจีนแล้วมึงยังไม่ทันมาเลยณเวลานี้ทองคำสำรองเลี้ยงชีพประเทศไทยกองเข้าไปอันดับสองของเอเชียแล้วมึงยังไม่ทันมาเลยวันนี้ได้อันดับหนึ่งอาเซียนแล้วจ้ะมึงยังไม่ทันทำหาอะไรนโยบายยังไม่ได้ลงสักข้อเลยวันนี้ถนนหนทางอะไรต่างๆโครงสร้างพื้นฐานประเทศจากตะวันตกไปตะวันออกจากตะวันออกไปตะวันออกจากตะวันออกมานนทบุรีจากนนทบุรีไปบางใหญ่
โอ้โหชุดชุดใหญ่ฮะ
เห็นไหมที่บอกจะไม่มีความเจริญอีกแล้วมึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
เออ อืม
ยังไม่ทันเปลี่ยนรัฐบาลเขาก็เจริญมาแล้วตอนนี้มึงไปดูบ้างสินะนี่คุณมัลลิกาฮะ
อืม อืม
ทองคำสำรองเลี้ยงชีพเขาเรียกว่าทองคำสำรองระหว่างประเทศ
อ๋อ
แกรีบพูดไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะครับแต่ข้อมูลเป๊ะนะปุ๊บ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 นะ
อ่าอ่าใช่
กลับมาช่วงหน้านี่